สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้ผม ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มปตท แม่ริมนะปตทแม่ริมนี้อยู่ข้างหลัง สาขานี้ใหญ่พอสมควรนะฮะ หลังจากที่ สัปดาห์ก่อนๆไปปั่น จักรยานบนดอยดอยปุย อ่า สัปดาห์นี้ อ่าผมจะมาเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะไอ้คนนี้นี่ ปกติมันเที่ยวคนเดียวนะอยากรู้ว่า มันจะมาเที่ยว คนเดียวนะมันเป็นยังไงบ้างเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้ไปเจอ กับเพื่อนเรานี่คนนี้
สวัสดีครับผมโอ้
อ่าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสิงโตครับผม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า วันนี้เราจะไปไหนนะ
อ่าใช่ใช่
โซนไหน โซนไหน
ส่วนที่เป็นแม่แตงนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
โซนแม่แตง
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวที่แรกเลยเราจะไปไหนดี
อ่า ที่แรกนะครับเราจะไปคาเฟ่นะครับที่อยู่อ่าแถวข้างแม่น้ำปิงนะครับ
คาเฟ่ คาเฟ่ข้างน้ำปิง
แต่เป็น อ่าใช่แต่แม่แตงนี่คือเอ่อใกล้ๆกับต้นน้ำละใกล้ๆกับเชียงดาวละนะครับ
อ่า
ไปดูกันนะครับว่าจะสวยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเลยนะ
เห็นเห็นในรีวิวเห็นในรีวิว
ตอนนี้กี่โมงละ สิบเอ็ดโมง
ไปถึง กินข้าวพอดี
อันนี้เรานัดสิบโมงอะ เดี๋ยวเราจะออกสิบเอ็ดโมง
อ่า
อันนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จ
โอเค
อ่าเดี๋ยวค่อยมา รู้จักกับเพื่อนโตนะ
อ่าครับผม
ว่าทำไมมันถึงเที่ยวคนเดียว
เออ
อันนี้
คนโสดครับโสดข้ามปี
คนโสดนะอ่ะ
ครับผม
ไป
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
นะสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเอ่อ
อันนี้ฮะ
เอลลี่คาเฟ่แม่ปิงบิสโท
เอลลี่คาเฟ่
นะครับ
โอ้
เอลลี่อ่าเอลลี่คาเฟ่แม่ปิงบิสโทครับผมอ่า
เป็นไงครับร้านนี้
ร้านนี้
ดูทางเข้าเมื่อกี้
ร้านนี้เอ่อสวยครับบรรยากาศดีเป็นร้านแนวแบบมินิมอลนะครับแล้วก็เอ่อเค้กอร่อยนะครับก็กาแฟก็รสชาติใช้ได้นะครับแล้วก็เอ่อบรรยากาศโดยร้านโดยรวมนะค่อนข้างจะชิลมากนะครับ
อ่า นี่นะฮะนี่
มีที่จุดถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้านเป็นร้านถ่ายรูปที่มีกาแฟขายนะครับ
อันนี้ ติดน้ำปิงนะฮะตอนนี้
อ่าแล้วก็มีช้าง
มีช้างด้านล่างว้าให้อาหารช้างได้นะฮะ
น่าน่าน่าไปถ่ายนะครับช่วงที่มีคนเอาอาหารให้ช้างเนี่ย
แล้ว <laughs> ไม่ดีมั้งไม่ดีอันนี้จริงเราไม่ใช่มารีวิวคาเฟ่นะฮะเรามาเที่ยวเฉยๆ
อ่า
อ่านะวันพักผ่อนวันนี้วันที่
สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดพอดี
สามเอ็ดธันวานะครับ
ไอ้เมื่อกี้นี่แม่ริมนี่
คนเพียบเลย
นึกว่าตลาดแตก
ไม่รู้ไปไหนกันนะ
คือที่จอดรถไม่มีนะ
โอ้
แล้วนี่ลองเล่าประวัติตัวเองนะฮะทำไมเห็นปีสองปีนี้เที่ยวคนเดียวตลอดฮะทำไมฮะ
เอาเป็นว่าเอ่อเพิ่งมาโสดนะครับ
อ๋อมาโสด
ก็ตอนนี้กำลังจะโสดได้สองปีแล้วนะครับ
โอ้แต่
กำลังเข้าปีที่สอง
ต้องแนบอินสตาแกรมแนบเฟซบุ๊กมาฮะเออ
ปีที่สองก็เข้าปีที่จะจะสองปีนะครับแล้วก็จะเข้าปีที่สามในปีหน้า
อ๋อตอนนี้ไม่ใช่รายการจีบหนูหน่อยนะฮะไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่นะครับ
<laughs>
ก็ก็เลยมีโอกาสนะครับ
อ๋อได้ไปเที่ยวคนเดียว
ก็เลยก็เลยเอ่อลองใช้ชีวิตนะครับแบบว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยได้ไปไหนนะครับไปไหนก็ไปกับแฟนมันก็
อ่า
ไปเที่ยวคนเดียวบ้างนะครับแต่
ไอไปไกลที่สุดคนเดียวเนี่ยที่ไหนฮะ
น่านครับ
ไปน่านคนเดียว
ครับผม
อ๋อไปน่านนี่มอเตอร์ไซค์หรอ
เอ่อนั่งรถไปครับ
อ๋อนั่งรถไป
นั่งรถทัวร์
อ๋อไอมอเตอร์ไซค์ที่เชียงใหม่อย่างเดียวฮะ
เอ่อมอเตอร์ไซค์นี่ไกลสุดน่าจะเชียงราย
เชียงราย
ก็ก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างกัลยาณิวัฒนากับเชียงรายอันไหนจะไกลกว่ากันนะครับ
อ๋อคือไปคนเดียวตลอดในปีสองปีนี้
อ่าครับ อ่าครับ ครับใช่กัลยานี่เอารถมอเตอร์ไซค์ไปเมื่อกุมเมื่อเอ่อกุมภาปีที่แล้วนะปีกุมภาปีนี้นะครับส่วนเชียงรายนี่ไปแล้วก็ไปวิ่งนะครับไปออกงานวิ่งแต่ก็ไม่ได้วิ่งนะครับกลับมาดูเชียงใหม่
อ่า อ๋อ
เอฟ ซี นัดสุดท้ายกับบุรีรัมย์นะครับอีกวันก็เลยไม่ไม่ไปแล้วนะครับ
ไม่ไปแล้ว
นะครับก็เลยไม่ได้วิ่งนะครับปีนั้นแต่ตอนนั้นนะครับ
ตอนนี้
แต่ก็ไปนะครับไปเอาบิบนะครับ
มา <laughs> ไปเอาบิ๊บอย่างเดียว
ครับแล้วก็กลับมาดูเชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ จำได้เลยนะครับ
อันนี้
มาเหลืออีก สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ ก็ยังไปเชียร์อยู่นะครับ
ยังได้เชียร์อยู่
แพ้แต่ทำให้เชียงรายได้แชมป์นะครับ
อ่าเสมอฮะ
อา
เสมอ
เออ ๆ เสมอ อา
อ่า เสมอ ได้แชมป์เลยปีนั้น
เอ่อ เชียงใหม่ตกชั้นนะครับเชียงใหม่
อ่าเขาจะมาเขาจะมาเอาเชียง เขาจะมาแชมป์ที่เชียงใหม่นะฮะ
ใช่ครับ ลุงเนวินบอก
ก็เลยยกแชมป์ให้เชียงราย
แต่ก็ ยกแชมป์ให้เชียงราย เชียงใหม่ตอนนั้นเป็นพันธมิตรกับเชียงรายนะครับ
โอ้สะใจนะฮะบ้านนั้นสะใจ
อาครับผม ถ้าไม่มีเชียงใหม่ก็เชียงรายไม่ได้แชมป์นะครับบอกเลย
เนี่ยทวงบุญคุณเลย
<laughs> ส่งนักเตะมาให้ใช้ด้วย
เออ
นะครับ อืม แต่ตอนนี้เชียงใหม่
วันนี้
เอฟ ซี เป็นของ บี จี นะครับ บี จี อา
ไอ้ไม่กี่เดือนนี้ ดาร์บี้แมตช์เชียงใหม่ฮะ ดาร์บี้แมตช์
อาครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมานะครับ
อ่า
จำวันแม่นเลยนะครับ
เขาแม่นเลย
เสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ
<laughs>
เราก็เกิด drama นะครับ แฟนบอลเชียงใหม่ด่ากันเองนะครับ
ดาร์บี้แมตช์ไง
เออ แล้ว <chuckles>
ลุ่ม ลุ่มน้ำปิง
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเคย เคยเชียร์ เอฟ ซี นะครับปัจจุบันไปเชียร์ยูไนเต็ดก็โดนด่านะครับ
อ่า
drama กันในกลุ่มนะ
เออดาร์บี้แมตช์ในกลุ่ม
ครับ จริง ๆ อย่างผมนี่เชียร์ทั้ง สอง ทีมนะ เพราะว่าเป็นทีมเชียงใหม่ทั้ง สอง ทีมเนาะ
อ่า
ครับ
เสมอกันไป
เสมอกันไปนะครับ
โอ้ดี งั้น ยังไงวันนี้ เดี๋ยวอยู่ๆนี่อีกสัก
สักพักนะครับเดี๋ยวเราจะไปแถวกึ๊ดช้างนะครับ
สักพักนะ
ต่อนะครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ใช่สายรีวิวนะ เรามาเที่ยวอย่างเดียว
อา ใช่ครับ
เราดูซิว่าไอ้คนเที่ยวคนเดียวนะ มันจะไปไหนต่อของมัน
<chuckles>
คือผมเห็นนะ
เข้า
ผมเห็นนะ มันเป็นปีสองปีนะ
อา
มันไปคนเดียวจริงๆนะฮะ
อา คนเดียวจริง
ไปดูหนังมันก็
ๆ ครับ
ไปคนเดียวนะ ถ่ายรูปคนเดียวแต่ อีกบัตรอีกใบนี่ไม่รู้นะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> นะดูดูโอ้แต่แต่บราวนี่นี่แนะนำนะฮะ อร่อย อร่อยจริง ทำไมมีแมงวัน บราวนี่นี่สุดๆนะฮะ ใครมาแล้วนี่อร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย เค้กมะพร้าวก็อร่อยนะครับ
ก็ใครจะมา เดี๋ยวจะมาที่นี่นี่
อืม
มันอยู่ตรงไหนนะ สังเกตได้ไงก่อนถึงแยกไปปลายเนาะ
อา แยก แยกบายพาสปายนะครับ
บายพาสไปก็
อืม
ก่อนถึงแยกยูเทิร์นแล้วก็จะมีป้ายใหญ่
ถ้ามาจากในเมืองเชียงใหม่ก็สังเกตเอ่อ
ๆอ่า
ตอนแรกก็สังเกตวัดพระธาตุจอมแจ้งก่อน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วอาจจะมีเลยมาก็จะมีม่อนละมิงนะครับ ร้านม่อง ม่อนละมิงอยู่ซ้ายมือ เลยมานิดหน่อยก็จะเป็น อ่า ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นมานิดเดียวก็มีทางเข้าเจอแล้วครับ
คือเข้ามานี่อย่าตกตกใจนะฮะว่าหลงทางนี่ไม่ใช่นะ
อ๋อ
คุณมาถูกแล้วนะ ดูป้ายดีๆ
ครับ
<laughs> คุณมาถูกแล้วนะฮะ
ดูดู ดูรถ
แล้วรถคันนี้ทำไมมาตรงนี้อ่ะ เขามาอีกทางไม่ใช่เหรอ ทำไมมาตรงนี้ได้ อ่า ก็ ดื่มด่ำกันไปครับบรรยากาศโอ้
ถ่ายรูป
สุดยอด
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
เมื่อกี้จะไปไหนฮะ
อ๋อผมเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่
ลืม
อยู่ตรงไหน
ตอนนี้เราอยู่ Jungle The Cafe ครับ
โอ้อันนี้เป็นที่สอง
ที่ที่สองแต่เราจะมาทานข้าวนะครับ
อ๋อตอนนี้ทานข้าว
ส่งอาจารย์บอยทานข้าวนะครับ
อันนี้ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ แต่เราต้องกินนะมันเที่ยงแล้ว
อ่ะ
อันนี้
ครับ
อยู่ Jungle The Cafe แม่แตงนะ
คือจางนะครับ
คือแจงแต่อันนี้มีอะไรเขามีอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
มันมีล่องแพยางล่องนะเจ็ดร้อยบาท นี่สี่กิโลเมตรนะ เออ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับผม Coolมั๊ยครู channel
อะไรครับ <laughs> อันนี้
ฮะ
รอรออาหารอยู่ไหมฮะ
อ่าครับผม นี่กำลังที่ที่สองอยู่นะครับ
อ่า
จากจำนวนสิบที่ที่เราจะไปนะครับ
สิบ สิบที่
ครับผม
อันนี้ <laughs> บ่ายโมงครึ่งแล้วนะฮะ
ครับผม
สิบที่
เพราะว่าอาจารย์บอยบอกว่าวันนี้กลับกี่โมงก็ได้นะครับ
<laughs> อันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนโสดนะฮะคนโสดครับ
อ่าครับ
เที่ยวคนเดียวที่มาแบบนี้นะครับ
จริงๆจริงๆคนไม่โสดก็มาได้นะครับ
ก็ <laughs> อ่าบรรยากาศ มาแล้ว
น้ำมาแล้วนะครับ
อันนี้
ชามะนาว
มะนาว
สไปซ์ขอเติมโหลดความหวาน
มาแล้ว ครับ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ อ่าอันนี้เรียกว่า แก่งกืดใช่ไหม
อ่าแกงเกิด
แก่งกืดขึ้นไปในแก่งกืด ก็
ระหว่างทางก็จะมีแบบปางช้างนะครับ
เดี๋ยวล่องแพไหมล่องแพเจ็ดร้อย
ผ่านปางช้างมาเยอะ <laughs>
สี่กิโล อ่ะเดี๋ยว
สองคนไม่น่าจะคุ้มนะครับ
เดี๋ยวนี้แวะมากินข้าวอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะไปต่อนะครับ อันนี้สถานที่กินข้าวนะฮะ
Premium Beat dot com.
เราอยู่ที่ปางช้าง จะเรียกว่าปางช้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะในเป็นศูนย์อนุรักษ์นะครับ
อ่าตรงนี้
เพราะว่าเขียนว่า Love for Elephant Recommended Elephant National Park นะครับ Support โดย Save Elephant Foundation น่าจะเป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับ แล้วก็เป็น Asia Green Project ในร่วมกันอยู่สามอย่าง
อ่า
นะครับ
ตอนนี้เข้าได้แค่นี้
นี้เรามาทางพิเศษนะครับ ทางที่เขาไม่มานะครับ จริงๆจริงๆทางเข้ามันอีกที่นะครับผม
อ่า
อ่า จริงๆทางเข้ามันอีกที่ครับ แต่เราก็โอเค เห็นมาแบบอันซีนนะครับ มาทางเขาไม่มานะครับ
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้นะครับ โอ้แต่ สุดลูกหูลูกตาเนี่ยน่าน่าชมมากนะครับ เป็นที่เป็นแม่น้ำแล้วก็ช้างมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลสำหรับ อยู่อาศัยนะครับ ดีมากเลย เป็นที่ที่ดีมากนะครับ
มาทำไมกันนะตรงนี้
ถ้าเราดูดูเดินเข้าไปได้ก็ <laughs> ดีนะครับ
อ่า
ถ่ายไว้ก่อน
ยังมีตรงนู้นอีกฝูงหนึ่งฝูงหนึ่ง
เยอะมาก โอเค โอเค เข้าใจครับ ว่าช่วงนี้โควิดนี่เหรอครับ
อ่ะยังไงครับ
อ๋อ ก็ เอ่อ ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงโควิดนะครับ ถ้าจะเข้าก็ต้อง เอ่อทำการจองล่วงหน้านะครับ แล้วก็มาในช่วง เก้าโมงครึ่งนะครับ ถึงบ่ายสามนะครับ นี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงคนที่อยากจะมานะครับ
อ่า
ก็ขอให้จองไว้ก่อนนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างครับพี่ครับ
เอาเข้ามานี่จะมีช้างหมา แมววัวควายครับ
ช้างหมาแมววัวควายครับ เป็นเกี่ยวกับอนุรักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เป็นมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสัตว์ป่า
อ่านะครับ เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับต่างๆนะครับ ไว้เรามากันนะครับ ในช่วงเราต้องโทรมาจองก่อนที่ ศูนย์ห้าสาม นะครับ สองเจ็ดอะไรวะ
สองเจ็ดสอง
สองเจ็ดสอง ไม่เห็นเลยว่ะ สองเจ็ดสองแปดห้าห้า นะครับตาเริ่มมาก ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปที่ เมืองแกนต่อนะครับ รถมาละ
อ่าทริปคนโสดนะฮะ อยู่ดีจะจอดรถก็ จอดถ่ายรูปนะฮะ อันนี้คือการถ่ายรูปด้วย ตัวคนเดียวนะฮะ นี่ฮะมายืนแล้วก็เอากล้องอยู่นี่นะฮะ เป็นช่างภาพที่ไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะ
ไม่ได้ซื้อนะครับ
ไม่ได้ซื้อนะ อยู่ดีๆก็ ขับรถมาตรงนี้ดีฮะ แล้วก็เลี้ยวลงมาเลยนะครับ ก็มาถ่ายรูปตรงนี้เลยนะครับ
เท่มากนะครับ
อันนี้คือเที่ยวคนเดียวก็เป็นแบบนี้นะฮะ
อ่านะครับ
เออดีจริง
เราต้องตั้งกล้องนะครับ
นี่ครับผมบอกว่า วิวตรงนี้สวยก็ เนี่ยครับ ตั้งเวลาแล้วก็ถ่ายเองนะ
เยี่ยมมากเลยนะครับ
<laughs> อันนี้คือทริป เที่ยวคนเดียวจะเป็นแบบนี้เนาะเออ
สุดยอด
ครับตอนนี้ ก็ยังไม่ถึง เมืองแกนนะ
เมืองแกนนะครับ <laughs> เราแวะกันต่อที่สวนสนนะครับ
อันนี้ข้อดีของทริปคนโสดนะฮะ
อ่า
อยากจะแวะตรงไหนเราแวะเลยนะฮะ
อยากแวะก็แวะ
เราไม่ต้องถามใคร <laughs> เราแวะเลย
ถ้าเราไปกับครอบครัวหรือว่าไปกับแฟนนะครับบางทีก็ต้อง เออ พาครอบครัวกับแฟนไปตามเป้าหมายแล้วก็กลับกลับกลับนะครับ แต่อันนี้เราสามารถที่จะแวะไหนก็แวะนะครับ
อันนี้
มันก็เป็นข้อดี
จอด ถ้ามาคนเดียวนี่สบายใจนะฮะอยู่กี่นาทีก็ได้
อ่า ใช่นะครับ
โอ้
อย่างมากรุ๊ปทัวร์ก็ต้อง เออ มีเวลาจำกัดเนาะ มากับครอบครัวก็อาจจะต้องแบบเออห่วงนั่นห่วงนี่นะครับ
อ่า
Premium Beat dot com. Premium.
มาแล้วครับถึงแล้วนะฮะสวน ดอกไม้ฮะ เมืองแกนพัฒนา วันนี้เรามา ถึงนี่ <laughs> ห้าโมงแล้ว ไอ้เขาไม่มี ก็เลยไง เออคนนี่เหลือน้อยนะฮะ
อ่าครับ
แต่เป็นเรื่องที่ดีนะ คนน้อยเราจะได้แบบ
โลกโลกด้วยนะครับ
อ่า ถ่ายรูป ได้ดีกว่าคนอื่นเขานะ แต่แสงจะหมดแล้วนะฮะห้าโมงหน้าหนาวเหรอ แต่ปีนี้เขาบอกว่า ปลูกดอกนี่เยอะกว่าปกติ เดี๋ยวไปดู
อืม
ก็สัญลักษณ์ก็จะเป็นไอ้อะไรนะ
กังหัน
กังหัน แล้วก็ไอ้ก๊อกน้ำเดี๋ยวดูต้องต้องถ่ายนะสองอย่างเลย
อ่า อ๋อ กังหันกับก๊อกน้ำ
กังหันกับก๊อกน้ำอ่าก็ทำไว้ทุกปี
ที่มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือขัวแตะ
อ่า หัวแตะ
อ่า ต้อง ต้องมีอีกอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะผมไม่เคยมา
อ่า เดี๋ยวไปดู
แต่เดี๋ยวนี้
อันนี้
มันฮิตกันขัวแตะ
ไอ้ สถานที่ที่เขาทำก็อยู่นี่เลย อยู่ในบริเวณเทศบาลนะก็มีโรงเรียนอนุบาล
สายใยรัก สายใยรัก
สารสายลักษณ์อยู่ตรงนี้
ยังมีคำว่าสายใยรักอยู่ก็เลยคิดถึง
ก็ เขาเรียกว่า อ่ายังไง อยู่ในพื้นที่นะติดกันเลย
นะครับ
นี่นะฮะเป็นเห็นสีชมพูฮะอ๋อ ปีนี้ธีมสีชมพูนะเต็มเลย
ชมพูหรือม่วง
ชมพู
โอแดดมาพอดี
ชมพูม่วงแดดแนวดีนะฮะ มันจะมี กังหันกับ
ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำเอ้ อ่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวถ่าย บรรยากาศให้ดูนะฮะ ว่าปีนี้จะสวยแค่ไหนนี่จัดมาทุกปีกี่ปีไม่รู้ละ
Premium Beat dot com.
อ่ะยังไงครับวันนี้ทริปหนึ่งวันกับคนโสดนะ
ก็เป็นทริปที่สนุกมากเลยนะครับ ปกติถ้ามาเองก็คงจะมาถึงนี่ประมาณหกโมงกว่าได้ เพราะคงจะแวะสุดทางนะครับ
<laughs>
แต่วันนี้มากับอาจารย์บอยนะครับ ก็เอ่อ เป็นทริปที่ ผมตั้งใจนะครับ ตั้งใจว่าจะไปตามที่ที่อยากไปเลยนะครับ แล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าจะไปที่ต่างๆตามนี้นะครับ
อ่า แต่เสียดาย
ยกเว้นที่เมืองแกนตรงนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมา
อ่า
แต่ก็มาจนได้นะครับ
แต่เสียดายที่ปางช้างเออ
ไม่ได้เข้านะครับ
ไม่ได้เข้า
คิดดูถ้าปางช้างเข้านะครับ รับรองเลยว่าเราไม่ได้มาที่นี่นะครับ
ถึงหนึ่งทุ่มแน่นอน
<laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปดอกไม้แน่นอนนะครับ
เออ
เพราะว่าคงจะอยู่ที่ปางช้างนานนะครับ แล้ววันนี้สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ เรื่องของคนกับช้างนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันไปที่แรกที่เอ่อเอลเล่เอลลี่ ร้านกาแฟนะครับ คาเฟ่ก็ก็เป็นเรื่องช้างนะครับ มาปางช้างที่แกะแม่แก่งกืดอีกนะครับ ก็หลักๆเลยก็คืออยากให้เราช่วยกันดูแลช้างซึ่งเป็นสัตว์
เออ
ประจำชาติมากกว่าแพนด้านะครับ ใส่ใจครับ
<laughs>
ช้างให้มากๆนะครับ แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์นะ แล้วก็คลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากให้ใครที่ได้ดูแล้วนะครับ ก็อยากให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ลองมาเที่ยวตาม ที่เราไปกันวันนี้ครับ
ก็ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ
ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Coolมั๊ยครู channel นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
Premium Beat dot com. Premium.